ให้ดูอะไร <laughs> ให้ดูอะไรหิมะมันแอบตกทุกคนทักทายกันเช้าเช้าดู หิมะแอบตก วันนี้ เอ่อแดดดีแต่ว่า หนาวเหมือนลบสองหนาวเหมือนลบสองจริงๆจ้ะเพราะหิมะตกดู <laughs> คักแน่มันคือแอบตกมาเฮ็ดหยังก่อน โอ้ยมื้อนี้แมทธิวเขามีแข่งฟุตบอลใกล้บ้านนี่แหละ ก็เขาจะไปแข่งฟุตบอลจ้ะวันเนี้ย ดูว่าจะได้ไปหรือเปล่า ตรงกับที่เราเอจ่ายตลาดพอดีอ่ะ อืม เบิ้งอยากจะให้เบิ้งเบิ้งหน่อย หิมะมันแอบตกพี่น้อง <laughs> คักแน่จ้ะเบิ้ง เออ แต่เดี๋ยวก็หายไปจะแดดมาแล้วก็หายละ ดูท้องฟ้าวันนี้อากาศค่อนข้าง เย็นลงเยอะเลยจ้ะ ทั้งลมด้วยหนาวทุกคน
Only hook.
ออกไปจ่ายตาออกไปจ่ายตลาดจ้ะ นั่นแหละ ลูกก็แยกย้ายกันไปจ้ะเหลือสองตายายจ้ะ <laughs> เบิ่งผมข่อย นี่ผมแบบธรรมชาติเลยเด้จ้ะแบบว่า ไม่ได้เป่าไม่ได้ เออไม่ได้รีดไม่ได้อะไรก็คือแบบสระแล้วปล่อยเลยจ้ะใส่แค่น้ำมันผมนิดหนึ่ง <laughs> ก็จะประมาณนี้ทุกคน เออ จริงๆอ่ะ ผมไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ด้วยมันฟูมันหยองมันฟู เห็นหัวหยองก็คือหัวแม่นั่นแหละจ้ะหัวหยองก็คือหัวแม่สิเลยจ้ะ นะทุกคนก็เอ่อแมทธิวเข้าไปแข่งขันฟุตบอลจ้ะแต่อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ แต่ว่ามันตรงกับที่เราจะ ไปจ่ายตลาดพอดีก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปดูลูกหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ให้ไปดูนั่นหรอก เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ได้เล่นเต็มเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากไปดูอยู่จ้ะแต่ด้วยสนามฟุตบอลวันนี้มันหนาวอ่ะทุกคน <laughs> ลมมันแรงด้วยแล้วมันหนาวด้วยอ่ะเออนั่นแหละคอยดูอ่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้ไปซื้อของร้านแขกก่อนจ้ะ ร้านแขกนี่ก็คือร้านแบบมีผัก ผักผลไม้อะไรบ้านเราอย่างเงี้ยทุกคนเออน่ะ หาง่ายๆใกล้บ้านจ้ะ ไปทุกคน ปลานิลนี่เราต้องเอาอะ ไปทำอะไรกินก็ได้ปลานิล ปลาหนึ่งตัว กุ้งเราก็ต้องหา กุ้งกุ้งกุ้ง แบบที่เราซื้อไปมันหมดปะ ไปไหนแล้ว มันตัวเล็กไป ใช้อะไร ไซส์อะไร ดูมะนาว น้ำเยอะมาก สิบลูก <laughs> ลูกละหนึ่งโครน หาเปลือกบางๆ จะได้มีน้ำ เปลือกหนาๆมันไม่มีน้ำ เฮ้ย ที่มันก็แข็งแข็ง Tella sig hvor mange jeg ville ha ti.
Om, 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 om du tar koriander.
La den stå. Jeg ville ha
En, två, tre, fyra, fem, två till. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, tre, sex, tio.
เอาสิบลูกค่ะ โอ้ ผักชีสวยๆอ่ะไปไหนแล้ว
Ja.
ผักชีสวยๆหนึ่งกรัม
Två, en eller till.
เอียน
Ja.
เนี่ยผักเนี้ยไปลวกจิ้มอร่อยมากทุกคน นี่เอาสองกรัมมาจะเอาสองกรัม เอียนเอียน
På den. En till.
เลือกหน่อยจ้ะ เอ่อโลละสามสิบห้าโครน
Mm.
ใช่ไหม ใช่
Ja, det borde vara det. Det här är gula plommon, det är, det är de här.
ใช่ เลือกหน่อย มันสุกมากอะ เอาแบบนี้มันไม่สุกมาก มันจะอร่อย เปรี้ยวๆหวาน
Och så blir man dålig i magen.
ๆเลือกได้จ้ะ เลือกไปเลย ไม่มีใครว่า เอาแค่กิโลนึงประมาณ หนึ่งกิโล โอเค ขอมะเขือนิดนึงนะ เอ้ย ไม่ใช่มะเขือ โอ้ย พูดอะไรเนี่ย แอมพริกจ้ะ พริกเขียว สักหน่อยแน่ เอ่อ กิโลละแปดสิบห้าโครนจ้ะ พริกเขียว มันก็พอได้กินอยู่จ้า ประมาณนี้ เดินหา ดู เมฆมืดครึ้มเลยจ้ะฝนจะตกอ่ะ แต่วันนี้หนาวจริงจ้ะ <laughs> หนาวลบสองเลยอ่ะ จ่ายเอง
Song, same.
ลูกชิ้นไก่ซื้อติดตู้เย็นไว้ก็ดีเหมือนกัน เบคอน
Mamma, tre pack kostar fyrtiosex. Vi köper tre här så kostar fyrtio.
แดดออกแต่ว่าลมแรงหนาวจริงๆเลยทุกคนหนาวมาก อืม เดี๋ยวรถอีพอมาเด้อ รถข่อยอเล็กเอาไปพี่น้อง
Little bit dirty.
สกปรกมาก รถทำงานเขาไงงนรถบริษัท
Every, every car have one, one time every month for laundry, and my time is on Thursday. <laughs> The free one.
ก็สิสกปรกแหน่จักหน่อย รถเฮ็ดงาน โอ้โหว่าสิซื้อกับข้าวหยังดอกพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่ เอ้ย เออ du kan ta det fisk och ถึงบ้านแล้วจ้า ก็วันนี้มันหนาวอ่ะมันหนาวมากอ่ะทุกคนหนาวแบบลมแรงแดดดีแต่หนาวมากอ่ะ เออ ก็ ร้านแขกก็ได้ผักจ้ะ ได้ผักชี มะนาวลูกละหนึ่งโครนจ้ะเท่ากับสามสามบาท สามบาท ใช่ประมาณสามบาท เอ่อเอ่อพริกพริกพริกหยวก ลูกพลุมค่ะ แล้วก็ซื้อพริกเขียวมา พริกเขียว ส่วนอันนี้คือร้านที่เราไปซื้อเส้นขนมจีน ไม่ได้ไปร้านไทยจะอยู่ในเมืองไม่ได้ไปเลย ก็ซื้อแบบนี้แล้วกันไม่อร่อยหรอกจ้ะพอทิ้งให้เย็นนิดนึงก็จะจะรู้สึกว่ามันแข็งอ่ะ เออ เส้นขนมจีนแบบ แต่ว่าต้มแล้วกินเลย โอเคใช้ได้ แต่ถ้าทิ้งไปแบบให้มันเย็นเลยมันจะแข็งมาก ไม่รู้เหมือนกัน ขนาดต้มแบบให้มันแบบสุกเปื่อยแล้วนะ <laughs> ให้หมูสามชั้นมาหนึ่งชิ้นจ้ะ แล้วก็ได้มันหมูจ้ะ แล้วก็อะไรอีก ยาสีฟันจากร้านนี้ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นร้านแขกที่เราไปเราก็ได้กุ้ง แต่วันนี้รู้สึกก็ไซส์จะเล็กนิดนึง ไซส์ที่เราเคยซื้อน่ะ มันหมด มัน มันหมดแล้วเขาก็ไม่ได้ลงจ้ะไอ้ปลานิลต้องมีปลาน้ำจืดบ้านเรา แล้วก็กุ้งจ้ะ อันนี้คือร้านแขกที่เราไปซื้อร้านแรกนะทุกคน ซื้อดอกไม้ เทศกาลไข่กำลังมา <laughs> เทศกาลไข่ Påske กำลังจะมาจ้ะทุกคนจ้ะ Påske กำลังจะมาก็เลย ได้ดอกไม้ที่เข้ากับเทศกาลมาสองกระถางจ้ะ นั่นแหละ สวยไหม นม ข้าววุ้นเส้น น้ำพริก แป้งทอดกรอบ แตงแพงแพงจ้ะ ซื้อมาสองลูกนี้ยี่สิบแปดโครนจ้ะ แพงมาก ดู ลูกกระติดหนึ่ง <laughs> แล้วแต่จังหวะจ้ะ ถูกแพง เอองาดำจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งจ้ะ ไว้นี่ก่อนจ้ะ โอ้ย ได้อะไร
Ägg.
ต้องกินไข่
Ägg.
โอ้ถือดีๆเถอะ
Ägg.
Egg.
Ja. Icke vad du sa.
Jeg vet. ไข่
Alla snackar svenska i Sverige. Ägg.
Ja, men jeg snakker norsk. Har du problem?
Ja, det heter nästan samma. Ägg, ägg. Det heter ju samma sak nästan.
เขียนคือ กัน
Det var då, då,
Nesten.
då, då skriver annorlunda bara.
เขียนบ่คือกันจ้ะแต่ว่าอ่านเหมือนกัน เออ พูดเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน Skriver ikke samme.
Nej, man, man säger samma. Ägg.
เออ แต่ว่าพูดเหมือนกันคำว่าไข่นะทุกคน
Ja.
ที่อีพอเว่าตะกี้อะจ้ะ egg.
Ägg.
Egg จ้ะ
Kan ta upp den på en gång.
ให้เพิ่นเอาขึ้นน่าจะได้เก็บ
Kom då.
จักสิเฮ็ดหยังกินดัดแปลงเอาจ้ะ
Oj. Bananas.
กล้วยก็แพง
En.
And what?
Mungbönor.
ถั่วเขียว
Vad heter det?
ถั่วเขียว
Grön. Ja. Vad var för du? Grön, gröna ärtor. Almost. Inte. Vad, vänta då. Vad var det då? Inte grön. Vänta.
กำลังคิดว่า
Tolan
ข่อย
Tau.
ถั่วลันเตา
Uh, not Tolan Thai, I say first time, but do a little bit wrong on you.
เมื่อคืนอดอดข้าวถามเงียบ ถามเทิงพ่อเทิงลูกเงียบ แม่ก็เลยบ่เฮ็ดกับข้าว
But I think of this month it was twenty years since I moved to Norway.
ยี่สิบปีเหรอ
To, since I moved to Norway. <laughs> This month. I think number five April actually.
เออ
Today, actually.
วันที่ห้า
<laughs> Yeah, twenty years ago.
เหรอ
<laughs>
อีพ่ออีพ่อถ้าถ้านับจริงๆอีพ่อย้ายไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอร์เวย์มื้อนี้ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
I think, yeah, and I think it's number five April, I think it was. I'm not sure about it, but I think it was five April.
April Er ikke øh, øh, er ikke en måned før jeg flytta.
I, I, I've been there working first, and then I come down to... Nej, you come one year later. Because you was in, in Thailand one year with Alexander first.
เออ yeah เออใช่ใช่
Yeah.
อีพ่อเพิ่นคิดว่ามื้อนี้วันที่ห้าที่ห้าอ่าเมษาเพิ่นเป็นวันที่เพิ่นย้ายไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยู่ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้ก็คือยี่สิบปีเพิ่นนะ
And I think, shit, can it be twenty years? Yes, Alexander be twenty years. Of course it's twenty years ago.
ใช่
<laughs>
อีพ่อเพิ่นเพิ่นย้ายไปก่อนข่อยไง
He he not be teenager anymore. He got from teenager, be twenty.
นะ อืม
Oof, oj, oj, oj. That's why, you see, the color everywhere, white, white, white.
อืม
Old man.
อืม
Oh.
เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว
Oh.
ลูกเพิ่นยี่ลูกเพิ่นสิยี่สิบแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นได้เฒ่าแล้ว
Hey, vadå somnamna?
<laughs> เบิ่งหน้าเด้อ หิวเลยเนี่ย
I say somnamna is what?
เบิ่งหน้า
Oh.
เบิ่งหน้าเด้อ
I feel sorry for you, can you say, but somnamna is not nice.
เนื้อสมน้ำหน้าไงไม่อยากแก่แต่ก็ต้องแก่ไง <laughs> Vil ikke bli gammel, men uh, vi kan si nei. Det betyr สมน้ำหน้า
Nej, who,
for deg.
who, who want to be old, but anyway, what can you do? Every, but last day sitting in many machine, and I say, I am hurt, I'm old. I mean, you're younger than me, he say. But I was two years older than him. <laughs>
คักนี่เว้าถึงเรื่องเฒ่าแล้วก็เจ็บปวดเนาะพี่น้อง <laughs> บ่มีไผอยากเฒ่าแต่มันก็ต้องเฒ่านั่นนะสมน้ำหน้าเจ้าของจ้ะก็เริ่มเริ่มเฒ่าแล้วจ้ะผมหงอกก็เริ่มมีแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ยคักแน่เอานะเฒ่าก็เฒ่าจ้ะลูกใหญ่แล้วก็เฒ่าบ่เป็นหยังดอกจ้ะ <laughs> คักแน่อีหลีเด้อโอเคข่อยสิเก็บผักเลยจ้ะเพิ่นบ่ฮู้จักเก็บดอกผักพี่น้องเพิ่นก็สิเก็บของเพิ่นแค่นั้นล่ะข่อยก็สิเก็บต่อจ้ะ
Gör det, gör, gör, gör så här.
ได้บักนาวแบบ <laughs> นาวมันสุกอะพี่น้อง
Men alla är nästan gula.
เออไม่เข้าใจไม่เคยเห็นมะนาวแบบนี้สุกอะ
Ja, en grön.
ปกติเราไม่ใช่อันนี้ซื้อก่อนอันนี้ซื้อก่อนแต่ยังไม่ได้ล้างเนี่ยเงินยังเหลือเลยเอามาล้างอันเนี้ย <laughs> ลูกละหนึ่งโครน
Mm.
ลูกนั่นหนึ่งโคนน้ำจะเยอะเพราะว่าเปลือกมันจะแบบบางอ่ะทุกคน ลูกอันนี้อร่อยมากทุกคน อร่อย กิโลละเท่าไหร่
Uh,
เออไม่เยอะคอสเตอร์สามห้า
jag får kolla på kvitto, jag har inte. Jag, måste, jag kommer inte ihåg vad det stod. <laughs>
โอ้ยสามห้าโลสาม ห้า
Per, ki- per kilo, ja.
ใช่ โลละสามสิบห้าอร่อยมาก อมเปรี้ยวหวานปะหวานเปรี้ยว กินแบบง่วงๆอยู่นี่ก็ซ่วงจ้ะแซ่บดี ถ้าสุกมากก็จะหวานอร่อย ลูกพลุ้มพ ลัม
You take, yeah, สามสิบห้า
ก็ใช่ไง สามสิบห้า
Yes, and you take
หนึ่งกิโล
seven fifty, seven fifty gram.
เจ็ดขีด <laughs> เจ็ดขีดพี่น้องและก็จ่ายกับข้าวประจำสัปดาห์จ้ะ มาเบิ่งว่าแลงนี้สิได้เฮ็ดหยังกินเนาะหั่นละก็ตามที่เห็นจ้ะ ก็สิกินกันสามคนละมื้อเนี่ยหั่นละไปจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้า บ๊ายบาย
Yeah, bye bye.